YouTube ช่อง อะไรคะ
Kin pai wan wan channel.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะคะ Kin pai wan wan channel ช่วงเล่าสู่กันฟังมาแล้วนะคะ วันนี้ แม่จะมาคุยเรื่อง ทำอย่างไรเมื่อเราต้องเลิกกับสามี คนต่างชาติ นะคะ ในต่างประเทศนะคะ อย่างที่บอกเยอรมันนะคะแม่ก็อยู่เยอรมันประเทศอื่นแม่ไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่แม่ทราบประสบการณ์ตามประสบการณ์ของแม่นะคะเพราะว่าอย่างที่แม่เคยบอกตลอดก็คือแต่ละท่านนะคะ จะ มีประสบการณ์จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ แม่แค่ พูดคุยเล่าเรื่อง ในสิ่งที่แม่เคยพบเจอมา สำหรับแม่แล้วตอนที่เลิกกันกับแฟนแต่งงานมาประมาณ5ปีนะคะ ก่อนที่จะเลิกกับแฟนแม่ได้เปิดร้านอาหารนะคะเป็นร้านเล็กๆเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะร้านเล็กๆนะคะมีแม่ครัว1คนนะคะพนักงานก็ มีอยู่คนเดียวนะคะก็คือแม่ <laughs> กวาดล้างเช็ดถูทำกับข้าวเสิร์ฟคิดตัง คนเดียวหมดนะคะช่วงนั้นลูกสาวคนเล็กเพิ่งจะอายุได้2ขวบครึ่งค่ะ นะคะแล้วก็ตกลงกันไว้ว่าเล่าเกริ่นนิดนึงว่าสามีเป็นคนที่ เหมือนคลิปที่แล้วเราบอกไปแล้วนะคะเป็นคนที่ดื่มจัดแล้วก็สูบบุหรี่จัดนะคะก็ มีกิจการเป็นของตัวเองเหมือนกันมี อู่ซ่อมรถเล็กๆนะคะและทีนี้พอดื่มเยอะๆก็จะทำให้ ไม่มีแรง ที่จะไปทำงานก็แม่ก็เลยไปเปิดร้านอาหารแล้วก็ตกลงกันก่อนที่จะเปิดร้านอาหารเราตกลงกันแล้วว่า แม่จะเปิดร้านอาหารนะ ถ้าเธอไม่อยากทำ อู่ของเธอต่อไปให้เธอปิดอู่แล้วก็ อย่างเดียวที่ขอคือช่วยดูลูกให้หน่อยลูก2คน นะคะลูกชาย1คนแล้วก็ลูกสาว1คนนะคะ ช่วยดูแลลูกให้หน่อยได้ไหม เธอไม่ต้องทำงานเธอแค่ดูแลลูกทำงานบ้านแค่นี้เธอทำเหมือนที่ฉันเคยทำและฉันจะออกไปทำงานข้างนอก เราตกลงกันแล้วค่ะโอเคค่ะพูดกันรู้เรื่องนะคะ <coughs> ก็ทำงานเปิดร้านได้ประมาณ2อาทิตย์3อาทิตย์ ทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ ก็ตกลงกันว่า เธอไปรับไปส่งลูกที่โรงเรียนนะโรงเรียนอนุบาลโอเค ก็หลังจากนั้นผ่านไปประมาณ เดือนครึ่ง ก็ทำด้วยค่ะ เขาก็ทำนะคะ ทำไม่ใช่ว่าไม่ทำ แต่ว่าหลังจากเดือนครึ่งผ่านไป ก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ <laughs> เมาหัวราน้ำอย่างเดียวนะคะ แม่ก็เลยตัดสินใจ คิดว่า งั้นเราเลิกกันดีกว่า เพราะว่าแม่แบกรับภาระไม่ไหวแล้ว เพราะว่า ลูก2คน คนหนึ่งอยู่ในวัยรุ่น อีกคนหนึ่งอยู่วัยปฐมวัย ความรับผิดชอบที่ร้าน หน้าที่การงานที่ร้านทุกอย่างแม่ทำคนเดียวหมดเลย ก็เลย ตกลงแยกกันอยู่ค่ะ ให้เขาออกจากบ้านไป ถ้าเขาไม่ออกจากบ้านแม่ก็เลยบอกว่าถ้าเธอไม่ออกไปจากบ้านหลังนี้ ฉันกับลูกจะย้ายออกเอง ซึ่งคนเมาก็พูดไม่รู้เรื่อง ตามภาษาคนเมานะคะ ก็ คืนนั้น แม่ก็จูงมือลูก2คน แล้วก็เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า แล้วบอกว่าถ้าเธอไม่ออกไปวันนี้ ฉันกับลูกจะออกไปข้างนอก หน้าหนาวนะคะ จะไปอยู่ข้างนอก ทั้งๆที่ไม่รู้จุดหมายว่าจะไปที่ไหน <laughs> แต่เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าละ หิ้วมือ หิ้วกระเป๋าแล้วก็ลูก2คน จูงมือลูก2คนไว้ เขาเห็นเราเอาจริง เขาก็เลยยอมเลิกค่ะ ยอมเลิก คืนนั้นเขาหายไปประมาณ เกือบอาทิตย์อะค่ะ ไปนอนที่อื่นเกือบอาทิตย์ค่ะ เราก็โอเคสบายใจ ก็คือคุยกันได้ ทีนี้หลังจาก1อาทิตย์ผ่านไปเขาก็กลับมา เขาบอกว่าเขาขอเวลา หาห้องใหม่ หาบ้านใหม่ หาบ้านใหม่ อยู่ก่อนได้ไหม หาห้องเช่าอยู่ก่อนได้ไหม จนถึงเวลานั้นแล้วฉันจะย้ายออก ช่วงระยะเวลานี้ก็คืออยู่ใครอยู่มัน ก็คือแม่ก็รับผิดชอบแค่ลูกกับร้านอาหารอย่างเดียวนะคะ ก็ คนที่นี่ก็จะแยกกันอยู่ประมาณ1ปีนะคะ หลังจาก1ปีแล้วถ้าตกลงกันได้ ก็ไม่ต้องหย่ากันที่ศาลนะคะ เวลาไปหย่าก็ต้องไปหย่ากันที่ศาลนะคะ ก็ไม่ต้องหย่า แม่กับสามีคนเก่าเราตกลงกันได้ค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ เราตกลงกันได้ว่า เราจะแยกกันอยู่ แต่จะยังไม่หย่าขาดออกจากกัน ก็แยกกันอยู่ประมาณ 12 3 4 5 6 7 18 19 ประมาณ7ปีค่ะ แยกกันอยู่ประมาณ7ปีค่ะ แม่ก็อยู่ที่บ้านหลังนั้นอีกประมาณ 4-5 เดือนนะคะ แล้วแม่ก็ ค่าเช่ามันแพงเกินแล้วทีนี้ อยู่กัน3คนแม่ลูกเอง แล้วแม่ก้อยก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ที่บ้านด้วย ส่วนมากจะไปคลุกอยู่ที่ร้านนะคะ ก็เลยหาบ้านใหม่ค่ะ หาห้องเช่าใหม่ค่ะ อพาร์ตเมนต์ใหม่เป็น หลังเล็กกว่านั้นนะคะ ก็มาอยู่ที่นี่ค่ะ ประมาณ9ปีมาแล้วค่ะ บ้านหลังปัจจุบันนะคะ ที่แม่อยู่ 9 ปีมาแล้วนะคะ ก็เลยย้ายค่ะ ช่วงที่ย้าย ช่วงที่แยกกันอยู่เขาย้ายออกไปก่อนนะคะ แม่ก็อยู่ที่บ้านหลังเก่าอีกประมาณ 4-5 เดือน แล้วหลังจากนั้นแม่ก็ย้ายออกค่ะ ก็ช่วงที่ย้ายก็ทุลักทุเลค่ะ ก็ขนเก็บของทุกอย่าง ย้ายออกทุกอย่าง เพราะว่าแม่ไม่เอาของของเขา ของที่เขา เคยหามาอะไรเงี้ยแม่ไม่เอาค่ะแม่เอาแค่ห้องครัวค่ะห้องครัวสามีเก่ามาทำให้เหมือนกันค่ะก็มาติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่า นอกนั้นแม่ก็มาซื้อทยอยซื้อจะบอกว่า เราไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะเราไม่ได้มีเงินเก็บมากมายอะไรขนาดนั้นเราก็ซื้อวันละนิดวันละหน่อยมีเงินก็ซื้ออันนั้นเข้ามามีเงินก็ซื้อตัวนี้เข้ามาก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะคะบ้านก็คือแม่เริ่มจากศูนย์ ใหม่หมดเลยกับลูก2คนนะคะ ช่วงที่แยกกันอยู่ก็ <laughs> ทุลักทุเลค่ะแยกกันอยู่ประมาณ7ปีแม่ต้องตั้งตัวอะไรให้ได้ทุกอย่างนะคะ การแยกกันถ้าสมมติว่าเราแยกกันเราเลิกกันเราคุยกันรู้เรื่องเราจะตกลงกันง่ายที่สุดนะคะอย่างเช่นแม่ก้อยกับสามีคนเก่านะคะหลังจาก7ปีแม่ก็เลย จะบอกไว้ก่อนนะคะว่าตั้งแต่ท้องจนกระทั่งคลอด ลูกออกมาเนี่ยแม่ก้อยเลี้ยงน้องอยู่คนเดียวนะคะสามีไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ก็คือช่วงทำงานก็ ปิดร้าน บ่ายโมงครึ่ง ไปรับลูกกลับมาก็ไปนั่งเล่นที่สนามเด็กเล่นประมาณชั่วโมงนึง แล้วก็รีบกลับมาที่ร้านมาเปิดร้านต่ออะไรประมาณนี้ค่ะทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ทำอยู่อย่างนี้ประมาณ เกือบ2ปี3ปีมั้งคะเกือบ3ปีค่ะทำอยู่อย่างเงี้ย จนกระทั่ง ลูกสาวต้องเข้าโรงเรียนแล้วก็ต้องมีการเซ็นโน่นนี่นั่นแล้วแม่ก็คือทุกวันนี้ก็ยังเซ็นอะไรร่วมกันเกี่ยวกับลูกนะคะเวลา ลูกจะไปไหนลูกจะทำพาสปอร์ตหรืออะไรก็แล้วแต่พ่อกับแม่ต้องเซ็นกันคนละครึ่งอันนี้ก็คือปัญหาอีกหนึ่งปัญหา เวลาที่ <coughs> เขาสติสตางค์ยังอยู่กับตัวเขาก็เซ็นให้เวลาที่ เขา แอลกอฮอล์อยู่ในสายเลือดเขาก็ เปลี่ยนเป็นคนละคนไม่พูดไม่ทำไม่ยอมเซ็นให้ ก็ดื้อว่างั้นเถอะ พูดง่ายๆก็ดื้อเนาะจะได้ ฟังดูสละสลวยก็คือไม่ยอมเซ็นให้อะไรให้ อย่างเช่นแม่จะไปทำ <coughs> พาสปอร์ต เพื่อจะไปเดินทางท่องเที่ยวกันที่ต่างประเทศกับลูกสาวเขาก็ไม่ยอมเซ็นให้เขาบอกว่าแม่จะพาลูกสาวเขาหนีไปซึ่งขณะที่พูด <laughs> สติสตังค์ไม่ได้อยู่กับตัวนะคะ เขาบอกว่าเราจะพาลูกหนีออกจาก ต่างประเทศไป ออกจากเยอรมันไปอยู่ต่างแม่ก็เลยบอกว่าฉันจะไปเที่ยวแค่2อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนมาไหน ถึงขนาดว่าต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างฉันมีอะไรที่นี่หมดแล้วทำไมฉันต้องเอาลูกเธอหนีออกไปจากต่างประเทศด้วย อะไรประมาณนี้ก็ยึดยื้อกันอยู่อย่างนั้นนะ <coughs> ผลท้ายสุดก็ยอมเซ็น ให้นะคะเพราะว่าแม่ไม่คุยด้วยประมาณ2อาทิตย์แม่ไม่ยอมคุยด้วย <laughs> แม่จะเป็นคนแบบว่าถ้า ทะเลาะกันแม่จะไม่คุยด้วยแม่จะไม่พูด ไม่เงียบค่ะ เราก็สังเกตแหละว่าไม่ยอมโทรไปคุยกันอะไรประมาณเนี้ย ก็คือเขาไม่เคยพาลูกไปเที่ยวไปไหนอะไรมา สักอย่างซื้อของซื้อโรงเรียนของใช้ประจำตัวอะไรทุกอย่างเราหมดทุกอย่างนะคะแม่ก้อยคนเดียวหมดทุกอย่าง เพราะฉะนั้น จุดพีคมันอยู่ตรงที่ มันเป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้ค่ะเวลาจะทำอะไรก็ต้องเซ็น ตลอดระยะเวลา7 ปีเราก็โอเคนะเห็นเขาเป็นพ่อเนาะเขาเป็นพ่อคนหนึ่งแหละถึงจะเลิกกันไปเขาก็เป็นพ่อของลูกของเรานะคะก็ยังติดต่อสื่อสารกันอยู่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ แม่ก็เลยบอกว่าโอเคนะ ปัญหามันเยอะแยะโน่นนี่นั่น เรามาหย่ากันเถอะ ก็เลย ทำเรื่องหย่าที่ศาลซึ่งแกเป็นคน ยื่นเรื่องแม่ไม่ได้ยื่นเรื่องเพราะว่าแม่ไม่มีเวลาเขาก็ยื่นเรื่องขอหย่า พอหย่าเสร็จ สักพักหนึ่งสักประมาณ3 เดือนให้หลัง ก็คือหย่าแล้วมีสิทธิ์ที่จะดูแลลูกนะครึ่งต่อครึ่งครึ่งต่อครึ่งเหมือนเดิมนะคะทีนี้มันเป็นจุดพลิกอยู่ที่การเซ็นเอกสารอะไรนี่แหละ มันยุ่งยากขึ้นกว่าเก่าก็คือหลังจากหย่าแล้วก็ ตกลงกับศาลแล้วว่า จะดูแลลูกกันคนละ2 อาทิตย์2 อาทิตย์ต้องไปอยู่กับแกก็คือแค่เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ลูกต้องไปอยู่กับแกแล้ว วันปกติธรรมดาก็อยู่กับเราอย่างเงี้ยทุกๆ2 อาทิตย์แกต้องพาลูกไปอะไรเงี้ยแต่แกไม่ทำตามที่คุยไว้กับศาล แม่ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าอย่างนั้น ถ้าตกลงกันไม่ได้ถ้าทำแบบนี้แล้วตกลงกันไม่ได้เธอก็ แม่ก็เลยก็ฟ้องร้อง แม่ก็เลยฟ้องร้องอีกรอบหนึ่งเป็นเขาเรียกอะไรอะ ฟ้องร้องให้มีสิทธิ์ดูแล มีสิทธิ์ในตัวลูกเพียงคนเดียวนะคะแม่ก็ ฟ้องร้องกับศาลนะคะก็ เขาก็มาขึ้นศาลก็ตกลงกันแต่เขาบอกว่า เขา ขอ คุณมีสิทธิ์เลี้ยงดูลูกก็คือเวลามีอะไรเซ็นอะไรเงี้ยเราเซ็นคนเดียวหมดแต่เขาขอแค่ว่า ยังมีสิทธิ์มาดูแลลูกมาเจอลูกมาพบเจอลูกเวลาไปนั่นมานี่ก็ได้อะไรเงี้ย แม่ก็เลยบอกว่าได้ไม่มีปัญหาถ้าเธอทำไม่มีปัญหา มีปัญหาอยู่แค่เรื่องเดียวก็คือฉันต้องการที่ว่าเวลามีเอกสารเวลาลูกไปสอบไปเรียนโน่นนี่นั่นมันต้องเซ็นแล้วเธอติดต่อยากมันติดต่อไม่ได้มันเสียเวลาลูกเสียเวลาเรา แค่นี้แหละที่แม่ขอก็เลยฟ้องร้องเป็นผู้มีสิทธิ์ ดูแลบุตรแต่เพียงผู้เดียวนะคะภาษากฎหมายแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องพูดไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เลย โอเคเธอก็ได้ Umgangsrecht ภาษาเยอรมันเรียกแบบนี้นะคะ Umgangsrecht ก็คือยังมีสิทธิ์มาหามาพบมาเจอลูกไอ้ Umgangsrecht เนี่ยทางศาลเขาบอกว่าคุณต้องไปตกลงกันเองว่าอะไรยังไง เขาจะเอาลูกไปตอนไหน หรือว่าต้องไปตกลงเองว่า เดือนหนึ่งกี่ครั้งอะไรประมาณนี้ก็เหมือนตอนหย่าเหมือนกันค่ะก็เช่นแบบเดียวกันนะคะก็เลยมาตกลงกันว่างั้นเธอ ก็เอาลูกไปศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมทั้งๆที่ไม่เคยทำแต่เราก็ยื่นข้อเสนอให้แล้ว ก็อ้างนั่นอ้างนี่ เวลาจะ เลิกกันกับคนเยอรมันหนึ่ง ต้องแยกกันอยู่ให้ครบ1 ปีแล้วถึงจะสามารถ ฟ้องหย่าได้จะเป็นฝ่ายหญิงฟ้องหรือฝ่ายชายฟ้องก็แล้วแต่ว่าตกลงกันได้ยังไงนะคะของแม่ตกลงกันง่ายค่ะเพราะว่ายิ่งยืดเยื้อยิ่งเสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเสียค่าทนายอะไรเงี้ยเยอะอย่างของเราเนี่ยค่าทนายหารครึ่งนะคะคนละครึ่งกันตกลงกันได้ก็ไม่ต้องใช้อะไรมากมายแค่เอาทนายไปตอนวันหย่าแค่นั้นจบนะคะแค่คำยื่นเรื่องอะไรทุกอย่างไปกับที่ศาลเสร็จแล้วก็รอให้ศาลเรียกไป จดทะเบียนหย่ากันที่ศาล ครอบครัวก็แค่นั้นนะคะก็จบนะคะแล้วก็ จำได้ว่าตอนที่ หย่ากันอะ เขาต้องคุยกับเราคุยกับพ่อเด็กแล้วคุยกับเด็กซึ่ง ทาง ยุงกินอัมก็คือทางสถาน ใครอยากเป็นเรื่องปกติค่ะก็เหมือนที่เมืองไทยก็คงจะทำแบบเดียวกันนะคะเพราะว่าแม่ก็เคยทำฟ้องร้องหย่าที่เมืองไทยเหมือนกันนะคะก็จะมีเรียกเด็กไปคุยเรียกพ่อแม่ไปคุยเรียกผู้ปกครองไปคุยแล้วก็ มาคุยรวมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะถามความคิดเห็นเด็กว่าพ่อเธอเป็นยังไงแม่เธอเป็นยังไงแล้วเธออยากอยู่กับใครอะไรเงี้ยค่ะ เด็กก็ตอบลูกสาวก็ตอบตามความเป็นจริงนะคะเพราะแม่ไม่ได้บังคับให้ลูกว่าเธอต้องตอบอย่างนั้นอย่างนี้นะก็คือเด็กนะเขาก็อยู่กับเราเลี้ยงลูกมาคนเดียวนะคะโตกับแม่นะคะก็เลย ตกลงกันง่ายสบายค่ะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรยืดเยื้อใช้เวลาประมาณ คร่าวๆประมาณเดือน2 เดือนประมาณนี้ค่ะของแม่นะคะประมาณ2 เดือนแล้วกว่าจะเสร็จเรื่องเสร็จราวเอกสารหลายสิ่งหลายอย่างนะคะต้องปรับเปลี่ยนหมด ช่วงที่เลิกกับแฟนใหม่ๆตอนที่เราแยกกันอยู่นะคะทุกท่านขาเพื่อนๆขา เราต้องไปแยกภาษีนะคะ แล้วก็ไปทำเรื่องแยกภาษี ให้เรียบร้อยเพราะว่า เราจะไม่ได้ใช้ภาษีร่วมกันกับสามีเราก็จะเป็นอีกภาษีเบอร์หนึ่งของแม่ก้อยใช้ภาษีเบอร์2นะคะเพราะว่าเราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ลูกอยู่กับเรานะคะก็ได้เบอร์2ไปนะคะ ก็จ่ายภาษีแยกภาษีไปทำที่ กรมสรรพากรนะคะแยกภาษีอะไรให้มันเรียบร้อยมี ลายลักษณ์อักษร นะคะ เพราะที่เยอรมันกระดาษสำคัญกว่าสิ่งใดค่ะไม่ วีซ่าแม่ยังไม่ได้วีซ่าถาวรนะคะแม่ยังต่อวีซ่าปีต่อปีนะคะปีหนึ่งแล้วก็อีกหลังจากนั้นก็ได้อีก2 ปีนะคะช่วงอยู่ระหว่างช่วง2 ปีเนี่ย เราเลิกกันนะคะเลิกกันกับแฟนนะคะ3 ปีช่วง3 ปีหลังเนี่ยเราไม่เลิกกับแฟน ปีที่5ที่เลิกกับแฟนนะคะ ก็เหลือวีซ่าอีก1ปีประมาณเนี้ยค่ะ เรื่องวีซ่าก็สำคัญนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเลิกกับแฟนแล้วเราไม่สามารถ เรายังไม่มีงานทำนะคะ เราก็ต้องไปแจ้งตกงานนะคะ แม่ก็ยังไปแจ้งช่วงนั้นที่เปิดร้านใหม่ๆแม่ก็ไปแจ้ง ก็ยังแจ้งตกงานอยู่ช่วงนึง แจ้งตกงานอยู่ช่วงนึงก็คือช่วงที่เลิกกันนะคะ ก็แจ้งตกงาน จากนั้นอีกเหลืออีก1ปีจะหมด ก็ไปยื่นขอวีซ่าอีก ไปยื่นขอวีซ่าอีก ทางเจ้าหน้าที่ที่ทำวีซ่าให้เขาให้แม่มาอีก5ปี แม่ก็เลยถามเขาว่า ฉันอยากได้วีซ่าถาวรฉันต้องทำอย่างไร เขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณยังกิน เงินหลวงพูดอย่างนี้เนาะหมายถึงว่ายังแจ้งตกงานนะคะยังรับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะคะ คุณก็ยังจะไม่ได้วีซ่าถาวรนะคะ คุณต้องทำงานอย่างน้อย อย่างน้อยเลยนะคะ ปีครึ่งถึง2ปีนะคะ ทำงานประจำนะคะ อย่างน้อยปีครึ่งถึง2ปีนะคะ เขาถึงจะออกวีซ่าถาวรให้ได้ ซึ่งแม่ยังไม่ได้ทำงานประจำ ช่วงนั้นก็เปิดร้าน แต่ก่อนเปิดร้านเราก็แจ้งตกงานเนาะ เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงว่าทำไมถึงแจ้งตกงานก่อนเปิดร้านนะคะ แม่ก็โอเค ไม่เป็นไร งั้นเขาก็ พูดคุยกับเรา เขาก็ ให้วีซ่ามา5ปี <laughs> แม่ก็เลยบอกว่า โอ้ยให้5ปีเองเหรอ ทำไมให้น้อยจัง เจ้าหน้าที่บอกว่าให้เยอะเลยนะเธอ ให้เธอเป็นพิเศษเลยนะ เยอะเลยนะ คนอื่นได้แค่2-3ปีนะ ฉันให้คุณ5ปีนะ เพราะว่าคุณ คุยภาษาเยอรมันรู้เรื่อง อันนี้ก็ย้อนกลับไปทางเรื่องที่แม่ก็เคยพูดตอนคลิปที่แล้วว่าภาษาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก สำคัญจริงๆค่ะ เพราะว่าครั้งนี้แม่ไปต่อวีซ่าแม่ได้มาอีก5ปี โอ้ได้มา เขาให้มา5ปี สาเหตุที่ให้ได้5ปีเพราะบอกว่าภาษาคุณดี คุณสามารถอ่านออกเขียนได้ติดต่อสื่อสารพูดอะไรได้หมดทุกอย่าง เขาก็เลยให้มา5ปี โอ้โชคดีไปอย่างนึง ได้มา5ปีนะคะ ก็สบาย5ปี ในช่วงระยะ5ปีเนี้ยเราก็ต้องพยายามหางานให้ได้นะคะ เท่าที่เรารู้จักมา เราก็เคยได้ยินมา เขาพูดมา เขาก็จะบอกว่ายังไม่ได้วีซ่าถาวรไม่กล้าเลิกกับแฟนหรอก อะไรอย่างเงี้ย ต้องรอให้ได้วีซ่าถาวรก่อนค่อยเลิกกับแฟน แต่สำหรับแม่แล้วแม่ไม่รอนะคะ เพราะว่า แม่ไปสอบถามข้อมูลมาหมดแล้ว ไปทางที่ ไปถามทางสถานทูต แล้วก็ไปถามทาง Ausländeramt เลย โทรไปสอบถามเลยว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ ประมาณนี้ เขาก็ให้ ข้อมูลมานะคะ เราก็ทำตามที่เขาบอก อย่างที่แม่บอก ไม่พูด ฟังเขาไม่รู้เรื่อง หรือว่า ไม่รู้ขั้นตอนเป็นยังไง เรากลัวแบบว่าเราจะทำอะไรข้ามขั้นตอนก็ให้เขาเขียนให้ เจ้าหน้าที่เขาก็เขียนให้ว่าเธอต้องไปทำตรงนี้ก่อน เป็นข้อๆ แม่ก็ไปทำตามที่เขาบอกทุกอย่างนะคะ ก็เตรียมเอกสาร เอกสารที่เยอรมันสำคัญมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีนะคะของแม่นี่โอ้โหตั้งแต่เปิดร้านมาจนถึงกระทั่งวันนี้นะโหเอกสารเต็มบ้านค่ะที่นี่ไม่ได้ยังไม่เกิน10 ปีห้ามทิ้งเดี๋ยวภาษีย้อนหลังตรวจสอบมาอีกแย่เลยนะคะ ก็ได้วีซ่ามาอีก5 ปีโอ้โหสบายใจแล้วทีนี้อยู่อย่างสบายใจนะคะช่วงนั้นก็ ทุลักทุเลกับลูกค่ะ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องแม่เลี้ยงเดี่ยวกับลูก วัยว้าวุ่นกับวัยเริ่ม เรียนนะคะวัยประถมวัยว่ามันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันเรื่อง มันน่าจะต่อกันกับเรื่องเปิดร้านอาหารนะคะแม่จะมาคุยเรื่องการเปิดร้านที่นี่ประสบการณ์ของแม่แล้วทำไมถึงปิดร้านไป กว่าจะเปิดได้มันยากเหมือนกันนะ มันต้องใช้เงินเหมือนกันนะแล้วทำไมคุณถึงปิดร้าน สาเหตุของการปิดร้าน เดี๋ยวแม่จะมาบอกอีกทีคลิปหน้านะคะคลิปนี้นะคะฝากไว้กับเพื่อนๆนะคะที่คิดว่าอยู่เยอรมันแล้ว เราต้อง ขวนขวายหาความรู้นะคะด้านกฎหมายอะไรต่างๆนะคะเพื่อนๆอย่าละเลยนะคะอย่า ต้องรู้จักทำอะไรด้วยตัวเองนะคะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะจะเรื่องเอกสารเรื่องการติดต่อราชการอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆต้องทำด้วยตัวเองนะคะพยายามทำนะคะสำหรับคนที่อยู่ที่นี่มานานๆเราคงมีประสบการณ์กันเยอะแยะสำหรับคนที่มาอยู่ที่นี่เพิ่งจะเริ่มมาอยู่ที่นี่ก็ ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะคะไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะคะ แค่เรา หาความรู้เพิ่มเติมหาข้อมูลเราก็สามารถผ่านอะไรได้ฉลุยนะคะอย่างที่บอกว่าอยากรู้อะไรสอบถามเจ้าหน้าที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าเคสของเราแต่ละเคสของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันจะ แยกปลีกย่อยออกไปเหมือนกับว่า เลิกกันบางคนมีทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปอีกแบบหนึ่งอย่างของแม่ก้อยนะเลิกกันแม่ไม่เอาอะไรสักอย่างค่ะเพราะมันไม่มีอะไรให้ <laughs> ให้จะเอา ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะมาเริ่มจากศูนย์ใหม่หมดเลยค่ะเป็นคนที่แบบว่าหยิ่งในศักดิ์ศรีมากค่ะเป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีค่ะจริงๆเรื่องนี้เรื่องจริงไม่ขอเงินใครด้วย หาเอาเองหมดเลย นะคะให้ก็ไม่เอา นะคะเพราะว่าไม่ชอบให้ใครมาทวงบุญคุณ นะคะ ตอบแทนกลับไปหมดเลยให้อะไรมาเราก็จะตอบแทนกลับหมดเลยจะไม่มาเอาอะไรเปล่าประโยชน์อะไรอย่างนี้ไม่เอานะคะแม่ก็จะเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรีค่ะก็หอบหิ้วลูกมาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเลี้ยงลูกคนเดียวทำอะไรคนเดียว ติดต่อราชการอะไรทุกอย่างคนเดียวหมดเลยค่ะ ใช้ความผิดพลาดใช้ประสบการณ์มาสอน เอาความผิดพลาดเอาประสบการณ์ มาสอนเราใน อนาคตเรื่องต่อๆไป สิ่งที่เราผ่านพบมาเนี่ยเราเก็บมาคิดเก็บมาปรับปรุง นะคะ สิ่งที่เราพลาดไปเราก็เก็บมา ปรับปรุงตัวเราเองนะคะ จะไม่จมปลักอยู่กับอดีตนะคะ อย่าจมปลักนะคะ ลุกขึ้นให้ได้ ลุกขึ้นไวที่ให้ได้ที่ให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้ เพราะว่าแม่ล้มไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีลูกอีก2คนที่ต้องดูแลนะคะ ห้ามล้มค่ะ ขาที่ยืนอยู่อ่ะ ห้ามอ่อนแรงนะคะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีใครช่วย คนที่นี่ตัวใครตัวมันค่ะ จะว่าเห็นแก่ตัวก็ไม่ใช่ จะว่า คนที่จะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคนอื่นนะคะ เรื่องของคุณคุณก็ต้องจัดการของคุณคนเดียว อาจจะชี้แนะนำอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ เพราะฉะนั้น อย่ากลัวที่จะเริ่ม อย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ เพื่อนๆขาล้มแล้วต้องลุกให้ได้นะคะ แม่ล้มปุ๊บ แม่ลุกเลยค่ะ แม่ไม่ นอนแช่อยู่ตรงนั้น แล้วก็ไม่เคยนอนรอโอกาส ให้โอกาสวิ่งมาหา แต่ว่าไขว่คว้าหาโอกาสค่ะ เพราะว่า จะมานั่งรอให้โอกาสวิ่งเข้ามาหา ไม่รู้เมื่อไหร่ <laughs> ชีวิตคงจะพังก่อน ถ้าตัวคนเดียวอาจจะไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้ามีเรือพ่วงเข้ามาด้วย แน่นอนค่ะ เราต้องทำเพื่อลูกค่ะ และอย่าลืมทำเพื่อตัวเองด้วยนะคะ คลิปนี้ค่ะ มาเล่าสู่กันฟังแค่นี้นะคะ อาจจะงงนิดๆนะคะ แม่มือใหม่ในการเล่านะคะ เป็นคนที่เล่าเรื่องไม่เก่งนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ ช่วยแนะนำ หรือว่าแชร์ความคิดเห็นฝากคอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ วันนี้แม่ก้อยขอลาเป็นเพียงเท่านี้ค่ะนะคะ วันนี้เข้างานสาย นะคะ เข้างาน เกือบ10โมงนะคะ ก็เลย มานั่งคุยกันได้นะคะ ไม่มีคลิปกินให้ดูนะคะ วันนี้เมื่อวานกินก้อยหอยก็อร่อยมาก วันนี้ก็เลยมานั่งคุยค่ะ โอ้โห นั่งจิบกาแฟคุยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันนะคะ มีความสุขในสิ่งที่ทำนะคะ ขอให้สู้นะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ งานคือเงิน เงินคืองานค่ะ ประหยัดได้ประหยัดนะคะ โควิดขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย